ต้องคอยเปลี่ยนกันมานั่งเฝ้าโจรที่แหละ
มีเพื่อนบ้านดีๆไม่เอาเอาโจรมาอยู่ข้างบ้าน
ขอแม่ก็ไล่เขาไม่ได้ด้วย เพราะเขาเป็นแก๊งอันธพาลเป็นแก๊งค้ายา
เกิดมาเกิดมา
ไม่ใช่คนดีๆอย่างพี่ปุ๊ที่พอจะไปแล้วไม่ต้องไล่
รู้จริงๆอ่ะ
มีเพื่อนบ้านดี ถึงแม้ว่าบ้านจะไม่มีรั้ว เราก็ยังรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย
ชายถ้าเจอแบบนี้กูเซ็งเลยนะ
แต่ถ้าหากว่าเพื่อนบ้านเป็นโจร ถึงแม้ว่ารั้วเนี่ยจะสูงเหมือนกำแพงคุก แต่เราก็ไม่สามารถจะนอนตาหลับได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีมิตรไมตรีกับเพื่อนบ้านทุกคนนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เราขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอน
มาเป็นหลักในการดำรง
นอนอยู่
เพราะว่า
ชีวิต
ไรลูก
มันสนุกเว้ย
ของคนไทยทั้งประเทศ
มันกดเป็น
คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้
มันเป็นมันรู้มันเลือกเป็นอ่ะ
จะต้องอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ และถ้าหมู่คณะนั้นมีความสามัคคีคือ
ไอตัวนี้มันเหมือนหมุนหมุนมันไงมันก็เลยชอบไง
เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือในทุกเมื่อ
เหมือนหมุนหมุนใช่ไหมหมุนหมุนนี่ไหมนอน
ช่วยกันคิดว่า
ใช่ไหม
สิ่งใดสมควรสิ่งใดไม่สมควร
ตัดเสาข้างไปแล้ว
หมุนหมุน
สิ่งใดที่จะทำให้